สวัสดีครับกรบผมดรพันชัยวงสกุลเขอ,อนําเสนอความรู้สู่ประชาชนเพื่อสื่อสารทําความเข้าใจถึงการได้มาซึ่งสวตามรัฐธรรมนูญปี2560ซึ่งแบ่งออกเป็น2บทนะครับแบ่งออกมาเป็น2บทคือบทเฉพาะการและบททั่วไปนะครับสวจากบทเฉพาะการเนี่ยประกอบด้วย3ส่วนนะครับส่วนแรกเนี่ยมาจากการเลือกตั้งกันเองของ10กลุ่มวิชาชีพให้ได้สวเนี่ย จำนวน200คนแล้ว200ท่านเนี่ยจะมีคณะกรรมการรักษากความสงบแห่งชาตินะครับเรียกว่าคอสอชอเนี่ยเป็นคนคัดให้เหลือจำนวน50คนส่วนที่2นะครับคือส่วนที่ได้จากคณะกรรมการสรรหาสวคัดเลือกสวจากคนที่มีความรู้และประสบการณ์นะครับมีความสามารถในแต่ละอาชีพนะครับจำนวน4 4 0 0คนนะครับ ให้คอสชอคัดเลือกให้เหลือ194คนและส่วนที่3นะครับเป็นโดยตำแหน่งจากราวทัพนะครับอีกจำนวน6คนนะครับทั้งหมดจะมีสวในส่วนนี้250คนเมื่อวันที่10พฤษภาคม2567นะครับสวในส่วนนี้ในส่วนบทเฉพาะการเนี่ยได้หมดหน้าที่รงนะครับครบวาระนะครับก็จะมีสว มีการคัดเลือกสวในบททั่วไปนะครับซึ่งจะมีการคัดเลือกในเดือนมิถุนายนนี้นะครับซึ่งบททั่วไปเนี่ยกำหนดไว้ว่าสาวเนี่ยจะเป็นการเลือกตั้งโดยการสมัครด้วยตัวเองนะครับเท่านั้นเลยนะครับมี10กลุ่มยีกลุ่มวิชาชีพเนี่ยมาสมัครคัดเลือกนะครับวิธีการคัดเลือกเนี่ยจะเป็นคัดเลือกแบบ สองรอบนะครับก็คือรอบกลุ่มอาชีพและรอบเลือกกลุ่มควายกลุ่มอาชีพนะครับเป็นการเลือกระดับอำเภอทั้งทั้งทั้งสองรอบนะครับระดับจังหวัดทั้งสองรอบแล้วก็ระดับประเทศสองรอบจะได้สอวอจํานวน200คนจาก20กลุ่มวิชาชีพนะครับ20กลุ่มอาชีพเนี่ยก็จะแสดงให้เห็นดังนี้ การได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาจาก20กลุ่มอาชีพเนี่ยจะเป็นการสมัครเองของผู้ที่มีความประสงค์เข้ารับการเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒธธิสภาหรือสวนะครับตอนนี้เราจะมากล่าวถึงกรอบเวลาของการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามบททั่วไปเพื่อให้คนที่มีความประสงค์จะมาสมัครเพื่อคัดเลือกเนี่ยได้ทราบเรื่องของกรอบเวลา แล้วก็เร้ยทราบเรื่องระเบ,บเียบด้วยว่าการแนะนําตัวในการเลือกตั้งสวอกอบระยะเวลาการคัดเลือกสอวอ,อ้างอิงจากพรบรประกอบรัฐมนูญด้วว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพศสอ6 1แล้วก็เอกสารสำนักงานคณะกรรมาการเลือกตั้งนะครับหรือกรกตนะครับแล้วก็ประกาศของกรกตและก็ส่วนที่มีการสัมมนา ให้ความรู้กับผู้ที่มีความประสงค์เลือกตั้งของกะกะตเรื่องกรอบระยะเวลาการเลือกสมาชิกวุฒิสภาตามบททั่วไปเนี่ยเราก็ได้อ้างอิงจากเอกสารนะครับสองเอกสารนะครับเอกสารชุดแรกเนี่ยจากหนังสือคู่มือนะครับแล้วเอกสารชุดที่สองได้จากการที่ไปฟังสัมมนาของ,ของกกตที่มาการุณาสัมมนาให้นะครับ ในเรื่องกอบเวลาการเลือกสมาชิกวุธิสภาตามบททั่วไปตามมติที่ประชุมคอรมเมื่อวันที่23เมษายน2567ท่านนายกรัฐมนตรีได้ออกแถลงเรื่องวุฒิสภาการเลือกวุฒิสภาหรือสวตามพรบการเลือกตั้งสวโดยแจ้งวันออกพระราชกิจสีกามีผลใช้บังคับซึ่งแจ้งกระบวดการไว้6หัวข้อดังนี้นะครับซึ่ง6หัวข้อเนี่ย นะครับหับวข้อที่หนึ่งก็คือให้ทราบว่าสวในวาระที่คอสอชอแต่งตั้งเนี่ยจะหมดวาระในวันที่10พฤษภาคมนะครับแล้วก็จะออกพระราชะกิจสิริกาในวันที่11พฤษภาคม2567นะครับในการนี้ก็จะมีการประกาศกำหนดวันและเวลาสถานที่ เลือกตั้งนะครับในวันที่13พฤษภาคม2567นะครับแล้วก็ได้มีปัจจุบันเนี้ยได้มีประกาศให้ผู้มีความประสงค์จะเข้ารับการเลือกตั้งทั้ง20อาชีพเนี่ยสามารถไปขอใบสมัครจากกรกะตประจำอำเภอรหรือเขตเนี่ยโดยนำบัตรประชาชนไปด้วยตัวเองได้แล้วนะครับก็ต่อมาก็คือเรื่องของที่ ครมประกาศต่อมาก็คือการเลือกตั้งนะครับวันเลือกตั้งนะครับซึ่งวันเลือกตั้งเนี่ยครมได้ประกาศไว้ว่าการเลือกตั้งระดับอำเภอเนี่ยจะมีการเลือกตั้งในวันที่9มิถุนายน2567นะครับแล้วก็มีการเลือกตั้งในระดับจังหวัดนะครับในวันที่16มิถุนายน2567แล้วก็มีการเลือกตั้งระดับประเทศนะครับมีการเลือกตั้งระดับประเทศเนี่ย ในวันที่26มิถุนายน2567นะครับซึ่งจะมีการประกาศผลการเลือกตั้งเนี่ยโดยกรกะตนเนี่ยในวันที่2กรกฎาคม2567นะครับซึ่งจะเห็นว่าจะมีช่องว่างของวันเลือกตั้งนะครับกับวันประกาศรายชื่อผู้เลือกตั้งเนี่ยซึ่งคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะมีจะเป็นผู้ประกาศภายหลังที่ พอเราพอรดอนประกาศออกมาแล้วซึ่งคาดว่านะครับจะมีการประกาศรับสมัครการเลือกตั้งในวันที่20ถึง24พฤษภาคม2567นะครับโดยไม่เว้นบรหยุนะครับและคาดว่าจะมีการประกาศรายชื่อเนี่ยผู้สมัครเลือกตั้งเนี่ยประมาณวันที่29พฤษภาคม2567 ตามที่ทราบกันล่วงหน้าอยู่แล้วว่าสมาชิกวุฒธธิสภาจากบทเฉพาะการเนี่ยจะครบวาระในวันที่10พฤษภาคมออ67นะครับแล้วก็จะมีประชาชนเนี่ยมีความสนใจนะครับประชาชนที่มีความประสงค์ที่จะสมัครเข้ารับการเลือกวุฒิเลือกเลือกเป็นวุฒธธิสภาเนี่ยมีความสนใจจํานวนมากนะครับทำให ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับหรือกรกตเนี่ยมีความกังวลว่าประชาชนเนี่ยจะมีการแนะนําตัวเองเนี่ยผิดนะครับจากพรบรประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภานะครับทางกรกตจึงมีการประกาศนะครับว่าการแนะนําตัวของผู้มีความประสงค์จะเป็นสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นวุฒธธิสภาเนี่ย จะต้องปฏิบัติอย่างไรนะครับซึ่งประกาศเนี่ยมี2ครั้งนะครับครั้งแรกคือเมื่อวันที่25เมษายน67นะครับแล้วครั้งที่2เนี่ยก็ประกาศเพิ่มเติมนะครับแก้ไขบางข้อของวันที่25เมษายน67นะครับประกาศวันที่14พฤษภาคม67นะครับก็เพิ่มเติมในรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้จะกล่าวสรุปสุดท้ายของระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกวุธ,ธิสภานะครับ2,567นะครับก็คือระเบียบเนี่ยได้กล่าวถึงนะครับว่า1ในข้อที่5ให้ผู้ประสงค์จะสมัครรับเลือกสามารถแนะนำตัวตามระเบียบนี้ได้ตั้งแต่วันที่ระเบียบฉบับนี้มีผลใช้บังคับ นะครับก็คือจริงๆแล้วมีผลใช้บ,บังคับตั้งแต่วันที่25เมษายน67แล้วนะครับแล้วก็อันนี้คือข้อที่5นะครับตอนนี้เรามาดูข้อที่7นะครับข้อที่7เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม,เ,ตมเมื่อ14พฤษภา67นะครับก็คือข้อที่7เนี่ยมีการให้ สามารถเราทำเอกสารแนะนำตัวเนี่ยในขนาด A4 ได้นะครับไม่เกิน2แผ่นนะครับซึ่งสามารถระบุข,ข้อความเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัวสายรูปถ่ายของผู้สมัครกลุ่มการกลุ่มที่ลงสมัครได้หมายเลขของผู้สมัครประวัติการศึกษาและประวัติการทำงานแสดงว่าประกาศของวันที่14พฤษภาหกเจ็ดเนี่ยเป็นการประกาศเพื่อให้ให้ทราบว่า ในวันที่29พฤษภาคม67เนี่ยเวลามีการประกาศรายชื่อที่ผู้สมัครเข้ารับเลือกเป็นวุทิสภาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเราจะมีเลขประจําตัวของเราเองหมายเลขประจําตัวเนี่ยเราก็สามารถเอาหมายเลขประจําตัวนั้นเนี่ยใส่ในใบกระดาษ A4 2แผ่นนั้นได้นะครับแล้วก็อันนั้นก็คือในในกระดาษ A4 ทั้งสแผ่นเนี่ยต้องแสดงเพียง ประวัติของตัวเองเท่านั้นก็คือประวัติการศึกษาประวัติการทํางานประสบการณ์ในการทํางานไม่เกิน2หน้ากระดาษทั้งนี้ในกรณีที่มีเหตุอันควรผู้สมัครอาจแก้ไขหลือเปลี่ยนแปลงเอกสารแนะนําตัวเท่าที่จําเป็นด้วยก็ได้นะครับก็คือสามารถแก้ไขได้ด้วยตัวเองก่อนก็ได้นะครับแต่ความรับผิดชอบอยู่ที่ของเรานะครับก็มีช่วงหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เดือนเมษา ตั้งแต่ปลายเดือนเมษาเป็นต้นมาเนี่ยมีคนทําเอกสารแนะนําตัวแล้วก็ไปต้องไปลงบันทึกประจําวันว่าไอ้ที่ทําไปแล้วเนี่ยก็ให้ขอว่าไม่ไม่ใช้แล้วอะไรประมาณนี้ทาให้เกิดความวุ่นวายนะครับก็เลยมีประกาศวันที่14เนี่ยข้อที่7เนี่ยเพิ่มเติมมาให้นะครับแล้วก็เอกสารการแนะนําตัวเนี่ยตามวรรคหนึ่งเนี่ยจะแจกหรือนําไปใช้ในสถานที่เลือกไม่ได้กล่าวคือเราไปแจกให้บุคคลที่เลือก สมัครเข้ารับเลือกนี่ได้นะครับแล้วก็จะจะแจกในสถานที่ต่างๆนี่ได้นะครับก็คือเป็นผู้ที่สมัครเท่านั้นแต่ไม่สามารถแจกในสถานที่เลือกตั้งได้นะครับก็คือไม่สามารถแจกในวันที่9 16แล้วก็26มิถุนายนเนี่ยไม่ได้นะครับแล้วก็ต่อมานะครับก็คือกระดาษทั้ง2 A 4ทั้ง2ออันเนี่ยก็แนะนำนะครับกรกตนแนะนำว่า ให้เป็นแบบฟอร์มคล้ายๆกับสวสามนะครับแต่ให้เพิ่มรายละเอียดก็คือได้รางวัลดีเด่นเด่นดังอะไรขึ้นมาก็ใส่เข้าไปวุฒิการศึกษาเนี่ยที่เป็นวุฒิต่างประเทศที่ไม่สามารถลงในสวสามได้ก็ให้มาลงในนี้ได้นะครับแต่เอกสารที่ลงในนี้ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเป็นเอกสารที่สําแดงเป็นจริงนะครับห้ามเป็นเท็จโดยเด็ดขาด นะครับแล้วนักมาดูข้อต่อไปนะครับข้อที่8นะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติมให้นะครับก็คืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็เป็นไปตามแบบเดียวกับสวเอ่ออย่าแบบเดียวกับข้อที่7ดนะได้ด้วยครับแล้วก็ข้อมูลนี้ถ้าประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ประชาชนที่ไม่ใช่ผู้สมัครเข้าถึงได้ก็ไม่เป็นความผิด นะครับก um, ็คือมีช่วงหนึ่งเนี่ยผ wow ู้ประสงค์สมัครนะครับจะประสงค์จะสมัครยังไม่เป็นเป็นผู้สมัครเนี่ยก็มีการเกรงว่าเอกสารตัวเองเนี่ยจะไปไปตกถึงมือผู้ที่ไม่สมัครแล้วจะเป็นความผิดนะครับเขาเลยมีการแก้ข้อที่8ในวันที่14พิพฤษภาคมว่าสามารถให้กับประชาชนได้เผยแพร่ให้กับประชาชนได้นะครับแล้วในข้อที่9เนี่ย นะครับอันนี้ก็คือเป็นไปตามคล้ายๆสาวสามนะครับแล้วในข้อที่9กเนี่ยก็บอกว่าเนื่องจากว่าหลายวิชากลุ่มวิชาชีพเนี่ยอาจจะไม่มีทักษะในการทําเอกสารเนี่ยไม่ว่าเป็นกระดาษหรืออิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็สามารถแต่งตั้งผู้ช่วยได้นะครับผู้ช่วยที่เป็นโดยอัตโนมัติคือผู้ช่วยที่เป็นสามีหรือภรรยานะครับแล้วก็บุตรนะครับอันนี้คือไม่ต้องแต่งตั้งนะครับถ้าทําในานามของ ทั้ง3สถานะนี้ไม่ต้องมีการแต่งตั้งแต่ถ้าเป็นสถานะอื่นนะครับไม่ใช่บุคคลในข้อที่9ดังกล่าวเนี่ยก็ต้องมีการนําชื่อผู้นั้นเนี่ยเสนอให้ข้ารกรรมาการกรกตประจําท้องถิน่นทราบแล้วก็ให้ผู้นั้นเนี่ยสามารถปฏิบัติงานในข้อที่9ได้นะครับอย่าหลงลืมนะครับแล้วก็มาดูนะครับว่าไทาม์เฟรมที่อีกอันนึงก็คือ ในช่วงตั้งแต่วันที่1 1ก็คือพระราชกิจศิริการออกมาเนี่ยก็คือมีข้อห้ามในหลายๆข้อนะครับข้อห้ามในหลายๆข้อที่สําคัญเนี่ยผมขอเน้นว่าเป็นข้อห้ามที่เกี่ยวกับไม่เป็นไปตามกฎหมายนะครับก็คืออย่างเช่นไปออกรายการวิทยุทํารายการวิทยุเป็นการเผยเา,าเรียกว่าแนะนําตัวผ่านสื่อที่ที่ที่เป็นออกรายการที่เป็นอินพับบิกที่ ที่ที่กระจายเสียงอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเอกสารเราหลุดไปทำลายแล้วไปส่งทางผู้อื่นเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่แล้วถ้าเราเอาออกไปออกอรายการอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับแล้วก็ข้อสําคัญที่ผ่านมาคือไม่ต้องกังวลน,นะครับในบูธการเลือกตั้งเนี่ยทางคณะกรรมการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยจะจะนำนำเสนอผู้สมัครสรวรในช่วงการเลือกตั้งด้วยสวสามนะครับ ข้อมูลที่เขาได้ไปตั้งแต่ก่อนหน้านี้ในกระดาษ A 4 2หน้าหรือเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็มากพอแล้วนะครับแล้วก็ยังมีสอวสามเนี่ยเป็นเป็นเป็นออนแฮนในการอยู่ในบูธการเลือกตั้งนะครับก็ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะไม่มีใครรู้จักเราถ้าเราตั้งใจสมัครจริงนะครับก็คืออันนี้คือระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกวุฒิสภาพศ .2567 จากประกาศกรกตนะครับครับสรุปกรอบระยะเวลาการเลือกสมาชิกวุษทิสภานะครับก็คือพอรดอเนี่ยออกตั้งแต่วันที่11นะครับตามคลมประกาศนะครับแล้วก็มีการประกาศวันเลือกตั้งแล้วก็วันรับสมัครการเลือกตั้งเมื่อวันที่13พฤษภาคมนะครับแล้วก็วันตั้งแต่ว,วันที่10นะครับจนถึงน่าจะเป็นวันที่17นะครับก็คือวันศุกร์ที่17เนี่ยประชาชนเนี่ยได้ยื่น สามารถยื่นบัตรประชาชนเพื่อขอใบสมัครได้ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เริ่มสมัครได้ตั้งแต่วันที่20-24ถึงพฤษภาคม67นะครับแล้วประกาศรายชื่อ29พฤษภาคม67หลังจากประกาศรายชื่อเนี่ยเราก็ไปแก้ไขเอกสารแนะนำตัวของเราได้นะครับก็ใส่เบอร์ หมายเลขประจําตัวผู้สมัครได้เลยนะครับเพื่อให้คนอื่นทราบว้าเราหมายเลขอะไรนะครับแล้วก็กําหนดวันเลือกก็วันที่9กาในรอบอําเภอนะครับวันที่16มิถุนาในรอบจังหวัดแล้วก็วันที่26มิถุนาในรอบประเทศนะครับแล้วก็ประกาศผลการเลือกตั้งสมาชิกุฎที่สภานะครับรายชื่อ200ท่านเนี่ยวันที่2กรกฎาคม67นะครับ ขอฝากและเรียนเชิญประชาชนนะครับออในหลายๆท่านที่มีความรู้ความสามารถนะครับที่จะมาช่วยประเทศได้นะครับเข้ารับการสมัครการเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาด้วยกันนะครับแล้วก็ขอให้คำนึงถึงก่อเวลาของการเลือกสมาชิกวุฒิวุฒิสภาตามบททั่วไปที่กล่าวถึงนะครับแล้วก็ให้ระลึกถึงระเบียบด้วว่าด้วยการแนะนำตัวในการเลือกตั้งเป็นสว นะครับก็ให้ประชาชนเนี่ยมาร่วมมือร่วมใจกันสมัครนะครับเพื่อประเทศเพื่อการพัฒนาคนสร้างชาติและก็สร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นนะครับขอบคุณครับ